สวัสดีทุกคนที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow นะครับ คลิปนี้เนี่ยแน่นอนว่ามารีวิวไมโครโฟนจากทาง Comica นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมรวมถึงตัวนี้เนี่ยจะมีเวอร์ชันที่เป็น USB-C นะครับผมกับเวอร์ชันที่เป็น Lightning ก็คือสำหรับ iPhone อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อตามแบบที่คุณใช้งานได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะพาไปดูว่าการใช้งานมันใช้งานยังไงประสิทธิภาพของเสียงเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมจะให้ดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับผมพร้อมกับฟังเสียงไมค์หลักของผมก่อนว่าไมค์หลักเนี่ยเสียงเป็นแบบนี้นะแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ ภายในกล่องของ vimo S เนี่ยเราเปิดมาก็จะเจอในส่วนของตัวไมโครโฟนก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไมโครโฟนรุ่น vimo S นะครับจะมีในส่วนของไมโครโฟนเนี่ย2ตัวด้วยกันนะครับผมสำหรับการใช้งาน 2 คนมีตัวรับสัญญาณเนี่ย1ตัวนะครับคู่มือและใบรับประกันต่างๆนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในถุงเดียวกันเลยถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ wind muff นะครับผมเอาไว้กันลมต่างๆเวลาเราไปออกนอกสถานที่ที่มีลมแรงๆเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ช่วยกันได้นะฮะและสุดท้ายก็จะเป็นสายเอาไว้ชาร์จในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับผมเป็น USB A to USB C แล้วก็จะเป็นในส่วนของสายที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับผมเอาไว้ต่อในส่วนของการใช้งานแล้วก็จะชาร์จไปด้วยแล้วก็ต่อหูฟังไปด้วยเนี่ยเขาก็จะให้มาภายในกล่องนี้เลยนะฮะที่ไปฟังในส่วนของเสียงจาก vimo S ตัวนี้นะครับผมจะให้ดูในส่วนของดีไซน์ของเขาก่อนว่าเขาสามารถใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับผมมีดีไซน์เป็นยังไงรวมถึงในส่วนของสเปคคร่าวๆกันด้วยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยก็มีสเปคยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับดีไซน์ของ vimo S เนี่ยเรียกว่าทำมาได้เป็นแบบว่ากระทัดรัดมากๆเลยนะครับผมเหมาะกับการใช้งานในส่วนของมือถือแบบตอบโจทย์มากๆเลยในส่วนนี้สำหรับตัวกล่องเนี่ยมีความใหญ่กว่าตัวหูฟังเป็นแบบว่า True Wireless นิดหน่อยเองเท่านั้นนะครับผมมีความใหญ่กว่าหน่อยนึงแล้วก็ความหนาเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในตอนนี้เลยเนี่ยเรียกว่าถ้าคุณพกหูฟังใส่กางเกงไปได้เนี่ยไมโครโฟนตัวนี้สามารถพกได้อย่างสบายแน่นอนนะฮะเมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับผมเราจะเห็นในส่วนของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับผมตัวเลขเนี่ยจะเป็นการบอกว่ากล่องเคสชาร์จเนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับและสำหรับไฟซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นการบอกว่าตัวไมโครโฟนตัวที่ 1 กับตัวที่2เนี่ยมีแบตเต็มหรือเปล่านะครับถ้าเต็มเนี่ยก็จะเป็น 4 จุดนั่นเองนะฮะรอบๆของตัวเคสกล่องชาร์จเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อการชาร์จทางด้านขวานะครับที่ด้านบนเนี่ยเราจะเห็นพอร์ต USB-C อีก1พอร์ตตรงนี้เอาไว้สำหรับในส่วนการใช้งานในส่วนของ receiver นะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของเป็นรูปเหมือนพระอาทิตย์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการมีแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อแสดงค่าต่างๆได้นะฮะสำหรับในการใช้งานเนี่ยเราสามารถดึงที่ด้านหลังของตัวเคสนะครับผมเขาก็จะออกมาเป็นอะแดปเตอร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหัว Lightning นะครับเนื่องจากเวอร์ชันของผมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เอาไว้ใช้กับตัว iPhone ต่างๆนะฮะเมื่อเราต่อเข้ากับตัว iPhone เนี่ยตัว iPhone ก็จะสามารถ detect ได้อย่างทันทีนะครับผมเราสามารถใช้งานไม่ว่าจะเป็นแอปบันทึกเสียงหรือว่าการถ่ายวิดีโอต่างๆในส่วนของแอปกล้องเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผม เมื่อเราเสียบเข้ากับตัว iPhone แล้วเนี่ยเราก็สามารถดึงไมโครโฟนของเราออกมาใช้งานได้เลยนะครับ1ตัว 2 ตัวก็สามารถดึงออกมาได้เลย เขาก็จะทำการรอแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมแบบนับยังไม่ถึง 5 วิเขาก็จะเชื่อมต่อให้เราเรียบร้อยเลยนะฮะสำหรับตัว receiver เนี่ยเมื่อเราเสียบเข้ากับตัว iPhone เนี่ยมันจะสามารถสั่งงานได้ทั้งหมด 3 ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือวงกลมสีส้มนะครับผมจะมีจุดอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยเมื่อจุดอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมของตัว receiver เนี่ยก็แปลว่าไมโครโฟนเนี่ยปิดเสียงอยู่นะครับผมแต่เมื่อเราเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงข้างบนสุดแล้วเนี่ยตัวไมโครโฟนก็จะเพิ่มระดับเสียงขึ้นให้ทันทีเลยครับถัดมาก็จะเป็นปุ่มในส่วนของ M ทับ S นะครับผมส่วนนี้ก็หมายถึง mono และ stereo นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะแยก track เสียงเนี่ยเราก็สามารถกด1ทีไฟสีฟ้าจะดับนะครับตรงนี้ก็แปลว่าเราใช้งานในส่วนของ stereo แล้ว แต่ว่าถ้าไฟสีฟ้าติดอยู่เนี่ยตรงนี้ก็แปลว่าเราอยู่ในโหมดของที่เป็นแบบ mono นะครับผมถ้าจะให้ง่ายแบบคนทั่วไปใช้เนี่ยผมแนะนำว่าเป็น mono ก็จะสามารถตัดต่อได้แบบง่ายๆแบบ simple สุดแล้วนะครับและส่วนสุดท้ายทางด้านขวาเนี่ยของตัว receiver เวลาเราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะชาร์จตัว iPhone ไปได้ด้วยพร้อมกับการใช้งานนะครับผมรวมถึงเราสามารถที่จะต่อหูฟัง 3.5 เพื่อมอนิเตอร์เสียงแบบเรียลไทม์ได้เลยจากตรงนี้เลยนะฮะถัดมาที่ตัวไมโครโฟนเนี่ยเราจะเห็นโลโก้ Comica ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมรวมถึงไฟสถานะสีฟ้า เมื่อเราใช้งานเนี่ยถ้าเขาเชื่อมต่อแล้วไฟสีฟ้าจะค้างนะครับแต่ว่าถ้าเขากระพริบอยู่เนี่ยแปลว่าตัวไมโครโฟนยังไม่ได้ถูกการเชื่อมต่อนะครับด้านบนเนี่ยจะมีในส่วนของไมโครโฟนที่เอาไว้รับเสียงอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นคลิปที่เอาไว้หนีบกับตัวเสื้อนะครับผมรวมถึง contact ที่เป็นแบบแม่เหล็กเอาไว้ชาร์จกับตัวเคสนั่นเองนะฮะทางด้านขวาเนี่ยจะไม่มีอะไรนะครับผมแต่ว่าทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีรูปโลโก้ที่เป็นไมโครโฟนแล้วก็ slash ด้วยเหมือนเป็นแบบว่าขีดขีด wave เสียงนะครับผมตรงนี้เนี่ยเมื่อเรากด1ทีนะครับผมไฟสถานะตัวไมโครโฟนเนี่ยจะเป็นสีแดงเมื่อมันเป็นสีแดงเนี่ยแปลว่าเราปิดเสียงไมโครโฟนอยู่นะครับผมแต่ว่าเมื่อเรากดอีกครั้งนึงเนี่ย1ทีเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมแปลว่าไมโครโฟนสามารถใช้งานได้เป็นแบบปกติรับเสียงอยู่นั่นเองนะฮะและเมื่อเรากดค้างสักแป๊บนึงเนี่ยประมาณ 2-3 วินะครับผมตัวไมโครโฟนเนี่ยจะมีไฟสถานะเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้ก็คือเข้าสู่โหมดการใช้งาน noise cancelling แต่เมื่อเรากดค้างอีกครั้งเนี่ยจะกลับมาเป็นไฟสีฟ้าค้างนะครับอันนี้แปลว่าเข้าสู่โหมดปกติไม่ได้เปิด noise cancelling แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้อยู่เป็นแบบปกตินั่นเองนะฮะสำหรับสเปคโดยคร่าวๆเนี่ยตัวนี้สามารถบันทึกเสียงได้ที่ระดับ 24 บิตเลยนะครับผมก็เรียกว่าทำได้ค่อนข้างเป็นมาตรฐานแบบทั่วไปเลยนะได้ระดับ 24 บิตเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานสูงสุดถึง 15 ชั่วโมงด้วยกันนะครับก็เรียกว่าอาจจะใช้ได้ประมาณ 2-3 วันเลยทีเดียวถ้าต่อวันเราไม่ได้ถ่ายเยอะมากนะและสุดท้ายกับระยะของสัญญาณนะครับทาง Comica เนี่ยเคลมมาว่าตัวรับสัญญาณกับตัวไมโครโฟนเนี่ยสามารถห่างกันได้ที่ 200 เมตรกันเลยทีเดียวนะฮะตั้งแต่เริ่มคลิปจนถึงตรงนี้เนี่ยผมใช้ไมโครโฟนหลักตัวนี้อธิบายให้ทุกคนฟังมาตลอดเลยนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้แบบชินหูว่าเสียงไมโครโฟนหลักที่เป็นแบบว่าตัวหลักของผมเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะทีนี้ผมจะสลับไปในส่วนของ vimo S จากทาง Comica นะครับผมว่าเมื่อใช้ไมโครโฟนจากตัวนี้แล้วเนี่ยแล้วผมบันทึกแล้วก็มา sync เสียงกับกล้องหลักของผมแล้วเนี่ยมันจะให้เสียงที่เป็นยังไงบ้างนะครับและเสียงที่ทุกคนกำลังฟังอยู่ในตอนนี้เนี่ยเป็นเสียงจากไมโครโฟน Comica Vimo S นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าไฟตรงนี้ติดอยู่นะครับแล้วก็ที่ไมโครโฟนเนี่ย จะมีไฟแบบนี้ฟ้าๆอย่างที่ผมบอกไปติดอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อผมใช้ระยะที่มันค่อนข้างที่จะเหมาะสมเนี่ย เสียงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ดูกราฟอยู่ก็ไม่ได้พีคจนเกินไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอติดไมค์ที่ปกเสื้อก่อนนะ จะได้เป็นแบบลักษณะการใช้งานเป็นแบบปกติที่หลายๆคนใช้กันนะครับ โอเคแป๊บนึงนะ อาจจะมีเสียงก็แก๊กหน่อยนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ไมโครโฟนอยู่นี้แล้วนะครับ เมื่อการใช้งานเนี่ยแบบนี้ที่ผมต้องการจะ test ให้ดูเนี่ย ก็คือจะเป็นการ test ให้ดูว่า ตัวการใช้งานที่เป็นแบบภายในอาคาร คุณอาจจะไลฟ์ขายของ หรือว่าคุณเป็น TikToker ที่ต้องการจะ มีไมโครโฟนที่มีคุณภาพดีกว่าไมโครโฟนของตัว iPhone ต่างๆเนี่ย หรือว่าจะเป็นคนทำคอนเทนต์ที่ใช้ iPhone ตัดต่อ หรือว่าจะเป็นเวอร์ชัน USB-C อาจจะเป็นคนที่ใช้ iPad ทำงานตัดต่อเนี่ย ถ้าคุณอัดด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ย แล้วก็ส่งไฟล์ไปมาทำงานเนี่ย ผมว่ามันสามารถจบงานได้บนเป็นแบบว่า Smart Device หรือว่าสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆ ได้เลยนะครับผมรวมถึงคุณสามารถอัดเสียงแบบผมแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไป sync เสียงกับตัวกล้องแบบนี้ เพื่อทำการตัดต่อในขั้นตอนที่เป็นจริงจังขึ้น ก็สามารถทำงานรูปแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างทำงานได้เป็นแบบหลากหลาย แล้วก็ในสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ยผมอยากจะ test ให้ดูว่าถ้าคุณนั่งอยู่ในอาคาร แล้วก็อาจจะมีเสียงหึ่งๆของไฟเป็นแบบนี้หรือว่าอาจจะมีเสียงแอร์หรือว่าจะมีเสียงพัดลมเนี่ยเสียงที่คุณได้จากการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายในอาคารเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะ test ภายนอกอาคารรวมถึงระยะความห่างจากตัวอุปกรณ์แบบ iPhone อย่างนี้ด้วยเนี่ยว่ามันใช้งานได้ประมาณไหนเนาะแต่ว่าภายในอาคารโดยที่ยังไม่ได้เปิดโหมด noise cancelling เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมหรือว่าเขาอาจจะเรียกว่า noise reduction ต่างๆ ก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันเนาะแต่ว่าโดยรวมผมขอเรียกว่า noise cancelling แล้วกันนะครับก็เป็นการตัดเสียงรบกวนเป็นการเอาย่านความถี่บางส่วนที่ไม่ต้องการเนี่ยออกไป ทีนี้ตอนนี้คือโหมดปกตินะครับผมจะทำการกดค้างตัวไมโครโฟนก็จะเป็นไฟสีเขียวอย่างที่ผมอธิบายไปนะก็จะ ใช้งานในส่วนของ noise cancelling นะครับผมจะกดนะแป๊บนึงนะ โอเคตอนนี้ที่ตัวไมโครโฟนเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วนะครับผมเมื่อมันเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็หมายถึงว่ามันเป็น noise cancelling แล้วหลายๆคนน่าจะได้ยินความต่างนะครับผมว่ามันจะลดเสียงแล้วก็ตัดให้เสียงผมเนี่ยมีความอู้อี้ลงหลายๆคนถ้านึกง่ายๆก็จะเหมือนกับเวลาเราคุยโทรศัพท์นะครับหรือว่าเราคุย Discord ต่างๆเนี่ยเสียงมันก็จะเป็น feel นั้นเพราะว่ามันถูกการดึงในส่วนของสัญญาณรบกวนที่ไม่ต้องการเนี่ยหรือว่าเป็น noise ในที่นี้เนี่ยออกไปนั่นเองนะครับเสียงที่คุณได้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานจริงจังขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมมองว่าฟีเจอร์นี้ไม่ได้เหมาะมากนักรวมถึงผมก็มองว่าผมไม่ได้ชอบในส่วนของการที่มันตัดให้เป็นแบบว่าตั้งแต่แรกไปเลยนะครับมันไม่สามารถที่จะไปแก้ภายหลังได้แล้วแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ อาจจะเพิ่งเริ่มตัดต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดเสียงรบกวนแบบท้องถนนหรือว่าอะไรยังไงแบบที่เป็นแบบเสียงรบกวนต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถใช้งานโหมดแบบนี้ได้นะครับมันก็ช่วยเหลือได้อยู่เนาะก็เป็นประมาณนั้นแล้วกันทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสลับโหมดจากในส่วนของ noise cancelling นะครับแล้วก็กลับไปโหมดเป็นแบบปกติเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเงียบนะครับแล้วก็กดสลับโหมดให้ฟังดูว่าเมื่อผมกดสลับโหมดเนี่ยความเงียบมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมเมื่อไม่ได้พูดอะไรต่างๆนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมสำหรับการที่สลับจาก noise cancelling มาเป็นแบบปกตินะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไป test ในส่วนของนอกบ้านที่มีแบบเสียงนกเสียง ambient ต่างๆ มากมาย รวมถึงระยะของไมค์กับตัวอุปกรณ์เนี่ยมันห่างได้ประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกันต่อจากนี้เลยฮะ ทีนี้เรามาทดสอบไมโครโฟนตัว Comica Vimo S ที่นอกบ้านกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเสียงพวกใบไม้เสียงลมเสียงอาจจะเสียงนกอะไรอย่างเงี้ยอยู่รอบๆตัวนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองทั้งมี noise cancelling แล้วก็ไม่มี noise cancelling นะ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นการทดสอบที่ไม่มี noise cancelling อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองเดินไปในระยะหนึ่งที่คิดว่ามือถือเนี่ยน่าจะเหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมลองเดินไปเลยนะ ระหว่างนี้ผมก็จะพูดไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะถ่ายอยู่ในหมู่บ้านผมนะ ก็ อาจจะแบบไม่ได้มีเสียงรบกวนมากนักนะครับผมในเชิงที่เป็นรถวิ่งตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองว่า ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเมื่อเราออกนอกบ้านเนี่ยมันก็เป็นระยะที่ หรือว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่ก็สมเหตุสมผลแล้วนะครับผมในการที่บางทีเราอาจจะไป vlog เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คงมีบรรยากาศที่เป็นประมาณนี้ในที่มันแบบเป็นแบบป่าเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราจะไปเที่ยวนะครับ ผมมองว่าก็โอเคแล้วนะครับผมในการที่ จะมีเสียงรบกวนรอบข้างนะครับผมเดี๋ยวผมลองเงียบให้ดูก่อนนะ เมื่อกี้ก็จะมีพวกเสียงลมเสียงนกเนี่ยนกจะร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดโหมด noise cancelling นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเข้าสู่โหมด noise cancelling เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะได้ยินว่าเสียงรอบตัวผมเนี่ยมันน่าจะเงียบขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเงียบให้ฟังดูนะ เมื่อกี้ก็จะมีลมพัดๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็เดินกลับเลยแล้วกันนะ ในระยะนี้เนี่ยเมื่อกี้แบบที่ผมยืนอยู่เนี่ยผมมองว่ามันก็พอแล้วนะครับ ในระยะที่มือถือใช้เนี่ยคือมันคงไม่มีใครกดคูณ5คูณ3อะไรเงี้ยหรือว่าคูณ20x 30x แบบใน Samsung อะไรเงี้ยถ่ายนะครับ ผมมองว่ามันคงไม่มีใครกดแบบนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า การใช้งานแบบระยะเมื่อกี้เสียงหายเสียงไม่หายผมไม่รู้ แต่ผมว่ามันน่าจะเหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับผมในสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบนี้นะแบบไม่มีอะไรกั้นแล้วก็เดินห่างจากโทรศัพท์ไปหน่อยแบบ คนถือกล้องอาจจะต้องเดินตามนิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ต้องเดินตามทันทีเนี่ยผมว่าระยะแบบนี้น่าจะพอกินพอใช้แหละสำหรับการใช้งานในหลาย ๆ รูปแบบนะครับผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับการทดสอบไมโครโฟน Comica Vimo S ในนอกสถานที่นะครับทีนี้เดี๋ยวกลับไปดูว่าสรุปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เรามาสรุปกันดีกว่านะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็จะใช้ไมค์ของตัวComica Vimo S ตัวนี้แล้วก็ถ่ายด้วย iPhone 6 ให้ดูไปเลยนะครับว่า iPhone เก่าๆแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ แล้วก็จะมีความสั่นๆด้วยมือผมอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องพูดกันตามตรงเลยว่าราคาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดตรงนี้ เนื่องจากว่าผมมองว่ามันก็มีความเป็นแบบว่าปรับลดได้ตลอดเวลานะครับผมหรือว่าปรับขึ้นได้ตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยราคาก็ไปกดลิงก์สั่งซื้อทางใต้คลิปเนี้ยจะเป็นราคาที่ final กว่าก็ดูตามราคาความเหมาะสมนะช่วงเวลานั้นๆนะฮะแต่ผมมองว่าด้วยการออกแบบดีไซน์เนี่ยผมได้ลองใช้แล้วเนี่ยผมว่ามันแบบใช้งานได้จริงอะ่ะคือตัวเคสบวกไมโครโฟนตัวรับสัญญาณเนี่ยมันเก็บได้ภายในกล่องเดียวแล้วมันดีไซน์ดีมากนะครับคุณสามารถดึงตัวรับสัญญาณมาต่อเครื่องก่อนได้เลย หลังจากนั้นเปิดฝาหยิบตัวไมโครโฟนออกมาใช้ แล้วมันต่อแบบ auto เลยนะครับรวมถึงตัวไมโครโฟนก็มี การตัดเสียงรบกวนให้สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องของการทำเสียงมากมายเนี่ยก็เป็นข้อดีสำหรับในส่วนนั้นนะครับรวมถึงไมโครโฟนเนี่ยเสียงแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้เป็นแบบเปิด noise cancelling อย่างที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เนี่ยมันก็ใช้งานได้จริงนะครับมันเหมาะกับคนทำคอนเทนต์แบบหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยอะไม่ว่าจะเป็นคนทำเป็นแบบเริ่มต้นนะครับหรือว่าทำจริงจังแล้วเป็นแบบสาย vlog ขึ้นเป็นแบบว่า Osmo เป็นแบบกันสั่นต่าง ๆ เนี่ยพวก อะไรต่างๆที่เขาเป็นแบบทำกันออกมาเนาะเป็น gimbal เนี่ยมันก็สามารถใช้งานคู่กันได้เพราะว่าไซส์มันเล็กมากนะครับคุณสามารถไม่ว่าจะเป็นการต่อไปด้วยชาร์จไปด้วยก็ทำได้ต่อไปด้วยมอนิเตอร์ไปด้วยก็ทำได้อีกคือมันทำได้เป็นแบบครบมากๆรวมถึงตัวเคสแสดงสถานะแบตเตอรี่ได้ชัดเจนมากนะครับมีแบต ตรงที่เป็นตัวเลขเนี่ยก็เป็นการบอกได้ว่าตัวเคสมีแบตเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของจุดที่เป็นจุด 4 จุดทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็เป็นการบอกได้อีกว่าแบตเตอรี่มีความเต็มไม่เต็มอะไรยังไง 4 จุดหมายถึงเต็ม ถ้าจุดน้อยลงก็หมายถึงไม่เต็มอะไรแบบนี้ผมมองว่าตรงนี้คือ สถานะดีออกแบบดีคุณภาพเสียงเหมาะสมกับราคานะครับผมแล้วก็ ในส่วนของคือมันเรียกว่า overall อ่ะผมถ้าเป็นแบบคะแนนผมอาจจะให้ 8.5 เต็ม 10 อะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะไปหักในส่วนของ วัสดุที่อาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบว่ากองแก๊งไปหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยราคานี้เนี่ยมันก็สมเหตุสมผลแล้วนะครับเพราะว่าถ้าต้องการจะดีกว่านี้เนี่ยก็คงเกือบหมื่นอะไรเงี้ยมันก็จะได้วัสดุที่ดีกว่านี้ แต่ว่าคุณภาพเสียงก็อาจจะดีกว่านี้ขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ถัวๆเฉลี่ยกันไปนะครับโดยรวมเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่น่าซื้อ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้งานได้จริงมากๆนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าผมอัดเสียง sync กับกล้องไปก่อนอันนี้ก็ได้ ระยะทางนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายจริง ในส่วนของการตัด noise ต่างๆ ในข้างนอกบ้านเนี่ยก็ทำได้ดี รวมถึงเสียงที่ผมอัดเป็นแบบนี้ผ่านตัว iPhone ภายในห้องเนี่ยลอง test ให้ดูอีกทีหนึ่งก็ใช้ได้ดีใช้ได้จริงนะครับผมโดยส่วนตัวนะ คุณคิดเห็นยังไงคุณคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ แต่ว่าโดย overall เนี่ยผมมองว่าตัวนี้ make sense แล้วก็ work มาก ๆ เลยสำหรับการทำงานนะครับผมกับ Comica Vimo S ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ ผมฝากกด subscribe TechLifeNow ไว้ด้วยนะครับผมหวังว่าเจอกับผมเตอร์ในคลิปถัดไปคลิปนี้ผมลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ